เช้าเราคุยกันพี่อ๋องบอกว่าเซ็ตมีโอกาสพักตัว ตอนนี้ก็ต่ำกว่า 1650 แล้วนะคะสำหรับภาพตลาดตอนนี้
ครับก็ อาจจะเป็นตัวแรง take profit ด้วยนะครับจากที่ ตลาด ปรับ
ค่ะ
ขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็ เป็น long weekend นะครับที่พรุ่งนี้ก็หยุด ก็อาจจะมี แรงขายเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงที่แบบเราหยุดแล้วก็ ตัวเงินบาทมันก็เริ่มกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งอาจจะทำให้แรงซื้อของต่างชาติเนี่ยชะลอตัวไปจนถึง ภาพการ take profit เข้ามานะครับก็เลย เป็นปัจจัยที่กดดันตัว ตลาดนะครับให้อ่อนตัวอันนี้ก็เป็นภาพอ่อนตัวก็อาจจะ ต่อเนื่องถึงในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ตัวกรอบบนก็ จะจำกัดที่ แถวแถว1660 1670นะครับเป็น กรอบบนที่จำกัดแล้วก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงได้อยู่ ตอนนี้แนวรับ ก็ อาจจะดูทีละ10จุดก็ได้นะครับ1640 30 20อย่างเงี้ยนะครับหลังจากที่ดัชนีมันเริ่มเห็นการปรับลงชัดขึ้นนะครับแต่ก็ ถามว่าลงไปถึงไหนนะครับก็อาจจะคือถ้าถามว่าทำลงใหม่ไหม1580 1578อ่ะก็น่าจะยังนะครับ เพราะนั้น การ ลงก็อาจจะเป็นพักเพื่อย้อนไป 1,700 ข้างบนได้กรอบบนเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เป็นโอกาสในการรอซื้อกันนะครับแถวประมาณสักช่วง1620 1,600อย่างเงี้ยน่าจะเป็น จุดที่แบบถ้าใครเล็งซื้อไว้ก็เป็นโอกาสนะครับเมื่อเซ็ตลงมาถึงแนวนั้นนะครับ ด้านหุ้นก็ ต่อเนื่องจากในตอนเช้านะครับก็จะมีอย่างBLA นะครับที่ดูแล้วในส่วนของตัวบอนด์ยิลด์ก็น่าจะยังปรับตัวขึ้นต่อนะครับการ ชะลอตัวตามเพราะว่าตลาด ในวันนี้ก็เป็นโอกาส ในการซื้อนะครับแถวนี้จริงๆก็ซื้อได้นะประมาณ
เอ
39.50 บาทเนี่ยนะครับแล้วก็ดูว่าราคาน่าจะยืนประมาณแถว36บาทได้ไม่น่าต่ำกว่านะครับด้านบนก็ จะมีแถวแถว ไฮเดิมนะครับอยู่แถวประมาณ48บาทนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ ตัว
เมื่อเช้าอีกตัวหนึ่งเป็นท็อปค่ะพี่อ๋อง
ท็อปนะครับท็อปเนี่ยก็ ยังถือได้นะครับมีที่ประมาณ 55.75 นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ดูแล้วยังขึ้นได้ต่อนะครับไปหา แนวที่บอกอยู่ที่ประมาณสัก61 62 บาทนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่อัปเดตนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวละกัน BJC นะครับก็อันนี้เล่นประเด็นว่ามีโอกาสจะ เข้ามาคำนวณรอบใหม่ใน Set 50 ในครึ่งปีหลังนะครับก็บวกกับตัวยอดขาย
ค่ะ
ไตรมาส 2นะครับก็น่าจะยังดีต่อเนื่องนะครับทิศทางผลการทำงานน่าจะเป็นภาพฟื้นตัวได้ต่อก็ ราคาแถวๆสักประมาณ 36-35 นะครับเป็นจุดในการซื้อได้แล้วก็ 33.50 เนี่ยน่าจะยืนได้ละนะครับไม่น่าต่ำกว่าด้านบน ก็จะมีแถว โซนประมาณสัก40
อืม
41 บาทนะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเพิ่มเติมตัว Berry Yuker หรือว่า BJC
ค่ะ
ด้าน Set 50 Future ก็เป็น short นะครับถ้าใคร มีอยู่ก็สามารถที่จะถือได้นะครับ หรือเปิดก็ดูสักแถวประมาณ ถ้าวางจุด cut ไว้ที่ประมาณ 1,006 จุดนะครับ ถ้าเปิดขาดทุนสักประมาณ8จุดก็98ก็เปิดได้ละนะครับก็ยังมีโอกาส จะได้อยู่นะครับก็จะไปรอในวันจันทร์ก็ได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีโซนประมาณ980ถึงประมาณ970นะครับเป็นจุดในการ ปิด ทำกำไรนะครับสำหรับถ้า ใครมี short อยู่นะครับส่วนตัวทองคำนะครับก็ ยังมองด้านบนเนี่ยก็น่าจะยังกรอบบนจำกัดอยู่นะครับจากทั้ง bond yield ที่แบบปรับขึ้นแล้วก็ตัวเงินบาทที่ไม่ใช่ ตัวของ ดอลลาร์นะครับที่กลับมาแข็งค่าก็น่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันตัวราคาทองอยู่นะครับ เปิดก็แถวนี้ได้นะครับแล้วก็สูงกว่าลอง bet ในฝั่ง short ดูนะครับสูงกว่า1860นะครับใช้เป็นจุดใน การ cut loss นะครับด้านล่างมีที่แถว1830แล้วก็1820ตามลำดับครับผม
ครบถ้วนเลยนะคะขอบคุณสำหรับคำแนะนำพี่อ๋องนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณคำแนะนำจากคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะก็ยังคงมองกรอบบนของเซ็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ